อันนี้ปีกหงส์นะคะ เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกค่ะ อันนี้เขาก็เป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้แพ็คคู่ค่ะท้าวรำไพนะคะ ที่เห็นป้าย แล้วก็อันนี้จะเป็นสาวโพธารามไม้กัดขาวนะคะ ขาวได้ทั้งใบเลย เป็นไม้กัดสี อันนี้ต้นละ 60 นะคะ นี่อันนี้เป็นหัวใจมังกรค่ะ อันนี้เลี้ยงอยู่ตรงทางเดินนะคะ นี่สวยมาก กัดเต็มๆก็จะออกแดงเงาๆแบบนี้เลยนะคะ หัวใจมังกร อันนี้เป็นแสงทองคำนะคะ ต้นละ 80นี่นะคะ สีแจ่มมากนะคะ แสงทองคำนี่ค่ะ อันนี้เป็นนาคราชนะคะ ใบแดงเงา อันนี้มี2ต้นด้วยในกระถาง แล้วก็จะมีพันดาวมาด้วยนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ อันนี้เป็นไตรลงสยามนะคะ ต้นละ100 บาท สีเริ่มกัดแล้วนะคะ นี่เลย โตสวยนะคะ อันนี้ก็คือไม้ที่พี่ๆถามหากันบ่อยมากนะคะ นี่ชุดนี้ก็เริ่มมีออกบ้างแล้วนะคะ ใบแข็งเลยพรพุทธะนะคะ กระถางนี้คุ้มมากแพ็คคู่ค่ะ หนูขออยู่ที่100 บาทนะคะ สีแจ่มนะคะ อันนี้จะเป็นนาคราชกับณเมืองนนท์นะคะ ด่างด้วย อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ สายพระเนตรนะคะไซส์4นิ้วก็มีแบ่งเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าตอนเด็กก็จะเขียวเลยนะคะ อันนี้ต้นละ60 บาทนะคะ อันนี้เป็นเมืองเชียงใหม่นะคะ เมืองเชียงใหม่ต้นละ50 บาทนะคะ ไม้ใบกลมนะคะ อันนี้นาคราชแพ็คคู่กับชมพูทวีปค่ะ กัดสีสวยนาคราชก็แดงนะคะ อันนี้อยู่ที่150 บาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ต้นละ60 อันนี้เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ พันท้ายนะคะ จะกัดแดง ถ้าเป็นเทพนรสิงห์จะกัดแบบพกหลงนะคะ ก็จะกัดเป็นสีชมพู อันนี้ก็เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ เส้นใบชัดมาก อันนี้ต้นละ100 บาท ก็เป็นมณีเมธานะคะ ที่กัดชมพูได้ทั้งใบ อันนี้ต้นละ100 บาทนะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่สวนแตงนะคะ ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ กัดสีออกส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้เป็นขุนไก่นะคะ ขุนไก่ต้นละ50นะคะ สีมาเรียบร้อยเลย นางสวาหะนะคะ ต้นละ50 อันนี้เป็นแม่หนุมานนะคะ กัดออกม่วงชมพูค่ะ สีก็จะออกพาสเทล อันนี้เป็นสุวรรณภูมินะคะ ต้นละ40 เป็นแดงเงานะคะ อันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ต้นละ50นี่ค่ะ ไม้โบราณเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะคะ ต้นละ80 บาทนะคะสำหรับน้ำเมืองนนท์จะเป็นไม้ด่างชมพูนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้มีจำนวนแบ่งด้วยนะคะแต่ละใบก็ป้ายไม่เหมือนกันเลยอันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะต้นละ80นะคะหรือที่เรารู้จักตอนแรกที่ยังไม่มีชื่อตั้งนะคะก็คือปราสาททองด่างนั่นเองอันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีให้ไปอยู่ที่ต้นละ40 บาทนะคะอันนี้เป็นไม้กัดสีชื่อดีนะคะทรัพย์เศรษฐีโตขึ้นกัดแดงขุนข้างไซส์4นิ้วจะอยู่ที่50นะคะใบดกเหมือนกัน โตก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะคะอันนี้เป็นแดงอันดานะคะต้นละ100อันนี้ก็ไม้ด่างใบใหญ่ๆค่ะ อันนี้มณีจันทร์นะคะต้นนี้ด่างด้วยนะคะกัดสีอันนี้ให้ไป100 บาทค่ะเป็นหัวใจมังกรนะคะกัดแดงต้นละ50นะคะสำหรับหัวใจมังกรก็ ใบแข็งนะคะ เขียวมังกรนะคะแบบนี้เลยนี้สำหรับใครชอบไม้กาบชนิดนี้จะเป็นกาบที่ไม่สูงเลยกาบแต้ๆเตี้ยๆเลยนะคะอันนี้ชื่อเทพดารานะคะหนูให้ไปอยู่ที่กระถางละ50 บาทละกันนะคะพี่ๆเผื่อใครอยากลองเลี้ยงไม้กาบดูนะคะสวยเหมือนกัน อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะต้นละ80นะคะหรือที่เรารู้จักตอนแรกที่ยังไม่มีชื่อตั้งนะคะก็คือปราสาททองด่างนั่นเองอันนี้ตับราศีค่ะราศีสิงห์นะคะ นี่อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ ต้นละ90 บาทนะคะราศีสิงห์ ไก่รัศมีค่ะอันนี้ต้นละ80 บาทนะคะ อันนี้มิตรไมตรีค่ะมากับมิโดรินะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะมิโดริเป็นไม้ป้ายนะคะอันนี้จะเป็นกาคาบพริกนะคะไซส์4นิ้วจะอยู่ที่80นะคะป้ายมาแล้วเหมือนกันป้ายมากป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะแต่ว่าสายพันธุ์นี้ป้ายจะไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่จะเน้นป้ายริมๆตามชื่อเขาเลยอันนี้เป็นวังทองนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ50นะคะ นี่ค่ะสวยมากเส้นเขาชัดนะนี่อันนี้คือทองอำไพนะคะ ก็ตอนนี้มีแบ่งไซส์ต้นละ100 บาทจะเริ่มกัดเม็ดชมพูขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้เป็นลาหูอมจันทร์ไซส์4นิ้วนะคะจะอยู่ที่ต้นละ50นะคะตอนเด็กมืดแบบนี้เลยนะคะโตขึ้นเม็ดขาวขึ้นนะคะอันนี้เป็นทาราเอราวัณนะคะ สีหวานมากเลยอันนี้ต้นละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะออกเปิดนะคะเป็นไม้โทนเปอะสีโทนชมพูค่ะเขื่อนนะคะอันนี้เป็นเขื่อนปาซักสีแดงนะคะต้นละ50 บาทนะคะสำหรับเขื่อนปาสักก็แดงเงานะคะบางลักใหญ่นะคะอันนี้เม็ดเด่น นะคะเม็ดแดงๆต้นละ50นะคะไก่สุดสงวนนะคะอันนี้ต้นละ35 บาทนะคะก็จะกัดตรงกลางนะคะอันนี้เป็นนกเล็กรัตนจักรนะคะต้นละ50อันนี้ก็ใบไทย สีโทนชมพูแล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะ หนุมานอมพระพรานะคะ อันนี้ต้นละ50นะคะ ก็จะเป็นสีโทนหวานๆชมพูชมพูค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะ อันนี้กระถางละ50นะคะ ก็จะเป็นไม้กัดสี อันนี้ตอนคือเริ่มเด็กนะคะ ที่แบบตอนเด็กๆ แล้วก็ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆเลยค่ะ มหาราชานะคะ ต้นละ40 บาท อันนี้ก็จะเป็นไม้กัดแดงนะคะ ปีกินนารีนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์4นิ้ว ต้นละ50นะคะ ก็จะสีมาตั้งแต่เด็กเลย อันนี้เป็นเจ้าชายเกาะแก้วพิสดารนะคะ เริ่มกัดแล้ว ต้นละ100 บาท ต่อไปอันนี้เป็นศิลาเพชรนะคะ ไม้โทนเข้มๆกัดแดงนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ70นะคะ อันนี้เป็นพรหมพิมานนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะป้ายเยอะเลย อันนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์จะอยู่ที่ต้นละ50นะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ อันนี้กลมแดงค่ะ ขอนแก่นนะคะ จังหวัดเป็นไม้ตับจังหวัดชื่อจังหวัดขอนแก่นค่ะ อันนี้อยู่ที่140 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ ต้นนี้ให้ไป90นะคะ แม่ฟ้าหลวง ด่างสวยนะคะ อันนี้ก็ไม้ด่างค่ะ ฟอร์มคอมแพคชื่อซับรุ่งโรจน์นะคะ อันนี้ก็ให้ต้นละ90 บาทนะคะ อันนี้เป็นกอกเกตหน้าม่วงนะคะ สวยมาก อันนี้ให้ไปอยู่ที่290นะคะ คุ้มมากนะคะ อันนี้กระถาง6นิ้วและเป็นหน้าที่เป็นไม้ rare item ที่มียังจำนวนน้อยนะคะ อันนี้เป็นฉัตรทินกรนะคะ แล้วก็เป็นใบกลมแป้นๆนะคะ ด่างด้วย อันนี้เป็นไซส์6นิ้ว ต้นนี้ขอ120 บาทนะคะ อันนี้เป็นซับราชาแบบ2ต้นคู่ด้วยนะคะ ในกระถาง6เนี่ยค่ะ ฟอร์มก็จะเป็น compact แน่นเลย อันนี้ให้ไป150นะคะ ซับราชากระดูก ดำนะคะ พื้นแดง อันนี้ก็สีแจ่มมากดวงอัมพรค่ะ นี่อันนี้เป็นไซส์6นิ้วนะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ เม็ดเด่น นี่ใครชอบไม้ด่างสีหวานๆนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นไซส์6นิ้วด้วยนะคะ ขออยู่ที่250 ต้นนี้มีชื่อว่ากำปั่นทองนะคะ นี่ให้ดูลายชัดๆ คือเขากัดด่างด้วยกัดเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ไผ่แท้ใบเรียวเล็ก ถ้าใครจำได้กอนี้พ่อแยกมาจากที่ได้รางวัลประกวดนะคะ ตอนนี้ก็มีจำนวนแบ่งแล้ว ใบจะเนี่ยค่ะ เหมือนใบไผ่เลย เรียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะ นี่เป็นจังหวัดกระบี่นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ เป็นไม้ใบกลม อันนี้เป็นทะโกนพระเกียรตินะคะ ต้นละ80นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่าสวยนะคะ ทองสยาม ทองสยามให้ไป100 บาทนะคะ อันนี้จะด่างทั้งใบเลยนะคะ แต่ละใบไม่เหมือนกันเลย นี่อันนี้กลมๆถ้วยๆค่ะ จะเป็นกลมแดงนะคะ ต้นละ90 บาท เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ มีเม็ดชมพูตัดด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะใบกลมน่ารักมากนะคะ เป็นลูกไม้นะคะอันนี้เป็นสุวรรณสอนนะคะมี2ต้นในกระถาง นะคะอันนี้ให้ไป120นะคะสุวรรณสอน คิงโพดามอันนี้หน้าเงามากนะคะเป็นไม้ที่หน้าเงาฟอร์มไม่สูงนะคะอยู่ที่160นะคะสำหรับคิงโพดำนะคะ สวยดุดันมากแล้วหน้าใบเงาเงานะคะอันนี้ไม้ฟอร์ม compact ค่ะพิชชมพูนะคะ นี่อยู่ที่220 บาทเท่านั้นนะคะสวยมากเป็นแบบด่างชมพูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม้ด่างค่ะฟอร์ม compact ชื่อซับรุ่งโรจน์นะคะอันนี้ก็ให้ต้นละ90 บาทนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือตอนเด็กของซับประเสริฐนะคะเป็นไม้ที่กัดสีสวยโอ้ยต้นโตนะคะ ของซับประเสริฐเป็นไม้ที่กัดสีสวยมากซับประเสริฐเขาจะตอนเด็กเขียวนะคะ นี่นะคะชื่อดีด้วยอันนี้นายเมืองนะคะแต่เขามากับลูกไม้ค่ะกระถางนี้ให้ไป50 บาทนะคะ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะต้นนี้ให้ไป90นะคะแม่ฟ้าหลวง ด่างสวยนะคะอันนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะกัดแดงเหมือนกันเป็นไม้กัดสีอันนี้ให้ไปอยู่ที่40นะคะมีแบ่ง1ต้นอันนี้จะเป็นจังหวัดพัทลุงนะคะพัทลุงให้ไป100 บาทกลมม่วงนะคะตับจังหวัดอันนี้บัวแก้วค่ะเป็นถ้วยแล้วก็เปิดมาแล้วนะคะเปิดด่างมาเรียบร้อยต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะรวงราชเสน่หานะคะอันนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันโทนจะออกชมพูนะคะต้นละ35 บาทอันนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวัน ไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะขอ60 บาทแล้วก็จะมีอีก ไซส์หนึ่งเดี๋ยวพาไปชมนะคะ60มีต้นเดียวค่ะทับทิมบูรพานะคะต้นละ40อันนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะหนุมานตัว9นะคะเป็นไม้ป้ายต้นละ100 บาทนะคะเดือนเมษายนนะคะให้ไปต้นละ80นะคะอันนี้เป็นตับเดือนนะคะเดือนจะใบกลมทุกเดือนเลยนะคะ อันนี้เป็นธัญมณีค่ะต้นละ50นะคะโตขึ้นพื้นจะกัดเป็นพื้นใบสีแดงนะคะเจ้าจอมนะคะอันนี้ไม้โทนเข้มค่ะกัดเม็ดสวยนะคะให้ไปต้นละ50นะคะอันนี้จัดอยู่ในตับเดียวกับพระยาขอม มีอีกพลอยชมพูนะคะเนี่ยค่ะตับเดียวกันเลย วาสุกีค่ะอันนี้ต้นละ50นะคะก็เป็นไม้ใบโคนชมพูใบยาวนะคะไก่ชะม้อยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาท ใบไม่โตนะคะแต่ใบแข็งก้านแข็งสวยนะคะอันนี้รัตนมณีนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะอันนี้เป็นปราสาทเพชรนะคะ ป้ายเหมือนกันอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะอันนี้เป็นสิริมงคลดีนะคะฟอร์มนี้ก็จะเป็นฟอร์ม1ต้นนะคะในกระถาง เนี่ยค่ะลายสวยมากเส้นใบนะคะกัดสีชัดอันนี้ให้ไป100บาทชื่อสิริมงคลดีนะคะอันนี้ทองอุไรค่ะไม้เก่านะคะใบยาวแล้วก็กัดออกแดงๆนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50มีแบ่งต้นเดียวนะคะทองอุไรนะคะไก่แดงนะคะไก่แดงให้ไปอยู่ที่ต้นละ80นะคะก็จะกัดสีนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะเป็นไม้ใบไถนะคะอันนี้ก็เป็นเจ้าชายเกาะแก้วพิสดาร4 นิ้วก็อยู่ที่100บาทนะคะ นี่นะคะบัวสวรรค์จะอยู่ที่ต้นละ70บาทนะคะก็จะเป็นไม้ป้ายฟอร์มคอมแพคนะคะใบแข็ง ไก่ราชาวดีนะคะอันนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วให้ไปต้นละ50บาทนะคะ นินละซับนะคะหรือนินซับอันนี้ให้ไป100บาทนะคะ อันนี้เป็นทองพันช่างนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ70นะคะมาพร้อมหน่อเขาด้วยนะคะแล้วก็มีใบไผ่อยู่โคนต้นด้วยอันนี้ใบไผ่ค่ะลายสวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็อยู่กับมะปรางทองนะคะแพ็คคู่อันนี้ขอ100บาทนะคะ กาคาบพริกนะคะฟอร์มนี้จะเป็นไซส์กระถาง6นิ้ว ป้ายมาเรียบร้อยนะคะ เข้มๆแล้วก็ป้ายมานะคะอันนี้ให้ไป150นะคะกาคาบพริก อันนี้เป็นแตงไทยค่ะหนูให้ไปกระถางละ200บาทนะคะจะเป็นสีหวานนะคะ นี่สวยมากเป็นไม้ใหม่นะคะอันนี้เป็นขุนคลังนะคะเป็นไม้ที่ใบดกมากจะเห็นได้ว่ากระถางนี้ต้นเดียวนะคะช่อสวยมากอันนี้ให้ไปอยู่ที่130บาทนะคะ นี่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็สวยสายพระเนตรนะคะกัดเต็มๆแล้วอันนี้ต้นละ200บาทนะคะได้เหมือนจะมีหน่อมาด้วยค่ะอันนี้นี่หนูอยากให้เห็นใบนี้มากกัดแบบเต็มแล้วนะคะอันนี้จะเป็นมณีเมธานะคะ เนี่ยค่ะฟอร์มนี้จะอยู่ที่250นะคะมณีเมธาไซส์6นิ้วนะคะอันนี้ก็แดงสวยค่ะชื่อหงแดงนะคะต้นนี้ในกระถาง6นิ้วนะคะขออยู่ที่ ให้ไป190นะคะนี่เป็นไก่นะคะไก่แก้วสวรรค์พุ่มสวยมากค่ะอันนี้อยู่ที่กระถางละ200บาทนะคะอันนี้จะเป็นนครศรีหริภุญชัยนะคะดูทรงใบเป็นใบยาวนะคะแล้วก็กัดสีมาด้วยนะคะ นี่อันนี้เหมือนจะมีหน่อขึ้นโคนต้นแล้วค่ะนครศรีหริภุญชัยขออยู่ที่150นะคะจะเป็นหงเหมราชนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะขออยู่ที่ต้นละ170บาทนะคะ นี่ค่ะเป็นไม้เก่านะคะใบสวยอันนี้โฉมป้านนะคะต้นละ50นะคะ นี่เลยก็ใบสวยนะคะมีเม็ดแดงด้วย อันนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะให้ไปต้นละ50 บาท นะคะทรงใบเป็นเอกลักษณ์มากนะคะอันนี้หูใบกว้างแล้วก็นะคะปลายใบเรียวนะคะอันนี้เพชรสีนินนะคะต้นละ90 บาทนะคะใบแข็งมากอันนี้มนชาละวันนะคะ อันนี้ให้ไป80 บาทนะคะอันนี้จะเป็นแสงทองคำจะเริ่มกัดสีมาด้วยแล้วนะคะจะอยู่ที่160 บาทนะคะสวยมาก ด่างด้วยกัดด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นทะกลพระเกียรติค่ะไซส์6 นิ้วอยู่ที่150นะคะ เม็ดก็จะขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆเลยนี่เป็นนางสวาหะค่ะตอนกัดเต็มๆนะคะจะออกม่วงอมชมพูเป็นโทนสีออกพาสเทลอ่อนๆนะคะสีสวยมาก นี่ตอนเด็กใบก็จะออกแบบนี้ค่ะคืนขอบๆนี้เลย นี่อันนี้ก็สวยค่ะมีความคล้ายกับ ยุทธหัตถีนะคะแต่อันนี้จะ ใบเรียวกว่านะคะ อันนี้เป็นบัวหิมะที่กัดแล้วนะคะอันนี้คือเต็มฟอร์มเขาแล้วค่ะอันนี้ขออยู่ที่150นะคะเป็นกระถาง6 นิ้วนะคะต้นนี้เดือนมกราคมนะคะอยู่ที่130 บาทกระถางประมาณ5 นิ้ว6 นิ้วนะคะน่าจะ5 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะใบกลมม่องเลยเป็นไม้ตับเดือนค่ะวันเสาร์นะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เป็นตับวันค่ะอันนี้ใบกลมอันนี้เป็นใบหอกสีโทนน้ำตาลนะคะขออยู่ที่80นะคะหอกน้ำตาลอันนี้ก็สวยค่ะทรงไม่สูงนะคะแผ่นดินทำแผ่นดินทองนะคะขออยู่ที่120 บาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะขออยู่ที่100 บาทเดี๋ยวพาไปชมต้นแม่นะคะอันนี้ก็เป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะขออยู่ที่อันนี้ขอ180 บาทมีหน่อมาแล้วนะคะใบแข็งอันนี้เมืองพิจิตรนะคะต้นละให้ไปต้นละ50นะคะใบป้อมๆแต่ว่าไม่ใช่ไม้ใบกลมนะคะ นี่ สวยมากอันนี้เป็นกำปั่นทองนะคะต้นละ100 บาทนะคะด่างอันนี้จะเป็นไม้ด่างแต่เด็กเลยอันนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะต้นละ70ค่ะอันนี้ที่คำพรนะคะต้นละ40นะคะที่คำพร สวยมากเลยถ้าแบบแดดดีสีเขาก็จะแบบออกชมพูหน่อยนะคะวันอังคารนะคะอันนี้ต้นละ80 บาทนะคะ ตับวันค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะเป็นเจ้าจักรพรรดิที่ด่างแต่เด็กนะคะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ไก่รัศมีนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ เป็นตระกูลไก่ที่ฟอร์มไม่สูงนะคะเป็นไม้ compact อันนี้เป็นมหาราชานะคะมหาราชาจะกัดแดงนะคะเริ่มกัดแล้วต้นละ40 บาทนะคะมหาราชาอันนี้ก็จะเป็นแม่หนุมานนะคะนางสวาหะ สีเริ่มมาแล้วค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะนางสวา5ต้นนี้เป็นมัคควานรังสรรค์นะคะต้นละ50 บาทนะคะมัคควานรังสรรค์ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะกาบออกชมพูนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะไก่สุดสงวนนะคะอันนี้ต้นละ35 บาทนะคะเริ่มกัดมาบ้างแล้วตอนนี้เด็กก็จะออกใบเขียวทั้งใบเลยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ใบยาวของพ่อนะคะที่โทนแดง นี่ค่ะที่หนูขึ้นหน้าคลิปให้คลิปก่อนนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะใบแข็ง ขอเป็นรหัสสอฤาษีนะคะ อันนี้เป็นอินทระรังสรรค์นะคะเราจะเห็นบ่อยๆมัคควานรังสรรค์ถ้าเป็นอินทระรังสรรค์จะเป็นหน้าเข้มนะคะอันนี้บางทีก็จะเรียกหน้าแบบหน้าเงาๆหน่อยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ40นะคะอันนี้เป็นเมืองหนองคายนะคะเมืองหนองคายให้ไป100 บาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นออกขาวเปลือกเขียวนะคะเม็ดแดงอันนี้จะเป็นพระนครนะคะต้นละ60นะคะพระนคร อันนี้เพชรมาลินนะคะ นี่อันนี้หนูขอ150นะคะได้2ต้นด้วยกันค่ะในกระถางนะคะน่าจะหวานและด่างด้วยอันนี้เป็นไก่นะคะมีชื่อว่าไก่อัมพันธ์นะคะใบแข็งเส้นจะเป็นเส้นแดงๆค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะอันนี้เป็นหนุมานหาวนะคะ นี่อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะหาวหรือบางท่านเรียกหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะอันนี้จะพื้นขาวนี่เป็นนางจามเทวีนะคะใบใหญ่สีออกแดงค่ะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ ขอต้นละ70นะคะอันนี้เป็นเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะต้นละ70 บาทนะคะ ก็จะเป็นไม้โทนเหลืองนะคะช่อสวยเลยกัดสีนะคะหวานใจนะคะต้นละ100 บาทอันนี้ก็สีออกหวานหวานชมพูชมพูนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะขอเป็นลูกไม้สีลุ้งแล้วกันนะคะต้นละ50 บาทอันนี้เป็นลูกไม้นะคะขอเป็นนอนเนนละกันอันนี้ขอต้นละ60นะคะสีสดมากนะคะ อันนี้เมืองนครชุมค่ะฟอร์มนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะ เป็นไซส์4 นิ้วนะคะกำลังสวยเลยอันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะหน้าชมพูค่ะต้นละ60นะคะ อัศวินดำค่ะอันนี้ต้นละ50 บาทนะคะสีจะไม่ได้ดำอย่างชื่อเขานะคะจะออกน้ำตาลแดงอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะชื่อว่าเหลืองเบญจภาคีนะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะเริ่มแบบกัดสีกัดเม็ดแล้วด้วยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะรหัสงองูนะคะ90 บาทสีแจ่มมากนะคะเป็นชมพูสีสดๆเลยอันนี้จะเป็นซับพนมนะคะใบแข็ง ต้นละ 60 บาทนะคะทรัพย์พนมหนุมานออกศึกนะคะ อันนี้ก็ตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันสีแดงค่ะ อันนี้ให้ไป 40 นะคะ อันนี้เป็นเอกราชนะคะ ตับนักร้องกัดชมพูค่ะ ต้นละ 50 นะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดนะคะ ทรงใบเหมือนรูปหัวใจเลย ชื่อว่าเทพทรงศีลนะคะ เทพทรงศีล อันนี้ให้ไปต้นละ 70 บาทนะคะ อันนี้เป็นสังนารายณ์นะคะ สังนารายณ์ก็เป็นไม้บอนเก่าอีกหนึ่งชนิด ลวดลายเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ต้นละ 50 บาทนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์ นี่อันนี้เป็นตัวหน้าชมพูนะคะ ต้นละ 70 บาทนะคะกำเนิดทรัพย์